ค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรค่ะ วันนี้อาจารย์อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เชื่อว่าหลากหลายคนมาดูรถหลากหลายยี่ห้อค่ะ อาจารย์ก็เดินตระเวนดูแต่ละยี่ห้อนะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าหลายคนมางานมอเตอร์โชว์แล้วจะเชื่อมโยงเรื่องของตัวเลขทะเบียนรถอย่างไรค่ะ หลายคนอยากรู้ว่าความหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นมงคลเนี่ยมีอะไรบ้างและความหมายเป็นอย่างไร วันนี้อาจารย์มีสไตล์เรื่องของตัวเลขในแบบฉบับของอาจารย์มาฝากกันค่ะ เขาบอกคนที่มีเลข0ในทะเบียนรถนะคะเปรียบเสมือนการเดินทางที่ดีค่ะ เลข1คือความสำเร็จนะคะ เลข2คือเป็นเลขที่เพื่อนเยอะค่ะ เลข3มีภาวะความใจใหญ่ค่ะ เลข4เป็นเลขแห่งความโชคดีนะคะ เลข5คือความมีเสน่ห์นะคะ เลข6อำนาจบารมีค่ะ เลข7คือเลขกำไรไม่ขาดทุนนะคะ เลข8เป็นเลขที่หาเงินเก่งค่ะ เลข9เป็นเลขที่เก็บทรัพย์เก่งนั่นเอง ดังนั้น ใครที่มีเลขทะเบียนดังกล่าวมีความหมายนะครับ ลองนำมารวมกันดูค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีเลข 2 3 1 แสดงเป็นคนที่ใจใหญ่มีเพื่อนเยอะและมักจะมีความสำเร็จเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นี่คือความหมายของตัวเลขตามศาสตร์ซินแสเป็นหนึ่งค่ะ